เข้าสู่ อี พี ที่ สาม นะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการ Reorder Avatar หรือว่าการจัดลำดับ Avatar ในเมนู Avatar นะครับ ซึ่งจะมีผลต่อการแสดงผลในเมนู Discover นะครับ การจัดลำดับ Avatar ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่กดไปที่ Avatar นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก Avatar รองให้เป็น Main Avatar ครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อี พี ที่ สาม นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการ Reorder Avatar นะครับ หรือจัดลำดับ Avatar นะครับ เข้าไปที่แอป Mojipop ได้เลยครับผม จากนั้นดูแถบเมนูด้านล่างนะครับ เข้ามาที่เมนูที่ สาม นะครับ เมนู Avatar จะสังเกตว่ามี Avatar หลักๆอยู่ ห้า อันนะครับ Main Avatar แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เราสามารถจัดลำดับใหม่นะครับ โดยการแตะที่ Avatar นะครับ จากนั้นก็เลื่อนได้นะครับ เลื่อนมาจาก Avatar ที่ สี่ นะครับ มาเป็น Main Avatar อ่า ไปนะครับ ลองดูการแสดงผลนะครับ กดไปที่เมนูที่ สอง นะครับ Discover ปึ๊บ ภาพหลักๆก็จะล้อตาม Main Avatar นะครับ อ่า อันนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ถ้าเกิดเราจะอยากจะเปลี่ยนภาพนี้นะครับ เป็นคนอื่น เป็นหน้าอื่นครับ เราก็กลับเข้ามาที่เมนู Avatar จากนั้นนะครับ ก็ทำการย้าย Avatar นะครับ จาก Avatar สาม มาเป็น Main Avatar ปึ๊บ อ่า เปลี่ยนหน้าแล้ว ลองเข้าไปดูที่ Discover นะครับ เห็นไหมครับ ก็ภาพก็จะเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ เปลี่ยนไปเข้ามาที่ Avatar นะครับ นี่เป็นผู้หญิงนะ ลอง Avatar ห้า มาเป็น Main Avatar ครับ ปึ๊บ เข้ามาดูที่ Discover เช่นกันครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพรูปแบบเดิม แต่ว่าเปลี่ยนหน้าคน เปลี่ยนตามทุก ทุกภาพเลยนะครับ ที่เป็นผู้หญิง นี่ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ ลองดูใหม่ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ อย่า refresh นะครับ ถ้าเกิดเรา refresh หน้านี้ภาพทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนไป เข้ามาที่ Avatar เปลี่ยน Avatar เป็น Avatar สาม มาเป็น Avatar หนึ่งบ้าง มาเป็น Main Avatar นะครับ ปุ๊บ หน้านี้เราก็กลับเข้ามาดูที่ Discover เห็นไหมครับ ภาพนี้ก็จะกลับมาเป็นทุกภาพเลย อ่ามาเป็นหน้า main Avatar นะครับ อ่าเรามาวิเคราะห์ภาพนี้กัน ภาพนี้นะครับ จะสังเกตมาดูที่ Avatar มีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงสองคนครับ แล้วก็มาดูที่ Avatar เห็นไหมครับ อ่า Avatar หลักๆจะมี main Avatar หนึ่ง แล้ว main Avatar แล้วก็สอง สาม สี่เนี่ย จะสังเกตว่า Avatar ที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ Avatar สี่เป็นผู้ชาย แต่ว่าในภาพเนี้ย มีผู้หญิงสองคนหนึ่ง สองแล้วก็ผู้ชายอีกหนึ่งคนนะครับ ดังนั้นลำดับการใช้งานของภาพนะครับ ก็จะเป็น ลำดับที่ผู้หญิงหนึ่ง ผู้หญิงหนึ่งคนแรกสองคนแรกแล้วก็ผู้หญิงคนที่สามเนี่ย เขาไม่ใช้นะครับ เพราะว่าภาพวิเคราะห์ว่า อีกคนนึงต้องเป็นผู้ชาย เขาก็มาใช้ Avatar สี่แทนอย่างนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ ลองดูทำการ refresh นะครับ กดรูดปึ้งให้มัน refresh ครับ โครงภาพก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ลอง refresh อีกที ภาพก็จะเปลี่ยนไปปิดโฆษณานะครับ อันนี้ไม่ถูกใจ อ่า ภาพก็จะเปลี่ยนไป อ่า อันนี้นะครับ ลองดูอันนี้ ภาพนี้นะครับ ภาพนี้ เอามาดูที่ภาพนี้เป็นหลักนะครับ เรากลับเข้ามาที่ Avatar ลองเปลี่ยน main Avatar เนี่ยเป็นผู้ชาย ลองดูซินะครับ เอา Avatar ห้ามาเป็น Avatar main ละกัน เลื่อนมาเป็น Avatar main แล้วกลับเข้าไปที่ Discover เห็นไหมครับ ภาพของหน้านี้ยังคงยังเป็น Avatar ของผู้หญิงเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเพศสภาพเนี่ยเป็นผู้หญิงครับ แต่ว่าในนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมี main Avatar อยู่ด้วยนะครับ กับผู้ชายอีกหนึ่งคน เพราะว่าลำดับ ที่ภาพเขาวิเคราะห์ว่าผู้ชายหนึ่ง สองเนี่ยเป็น ผู้ชายนะครับ อีกคนเป็นผู้หญิง เราเข้ามาดูที่ Avatar นะครับ ก็จะสังเกตว่า ลำดับการใช้งานเนี่ยก็ผู้ชายหนึ่งคน main Avatar แล้วก็ Avatar ห้าเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ ภาพจึงปรากฏสองคนนี้ ส่วนอีกคนนึงต้องเป็นผู้หญิงก็เราก็ใช้พระระบบก็จะเป็นเอาเอา Avatar สองมาใช้แทนนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่มีรูปสองคนครับ เขาก็จะใช้ลำดับของผู้ชายลำดับแรกกับผู้หญิงลำดับแรกนะครับ อ่า ก็ ก็อันนี้ครับ ดูจาก Manage Avatar ได้เลยนะครับ กลับเข้ามาที่ Discover นะครับ ลอง refresh ดูอีกครั้งหนึ่ง ปึ้ง อ่า อันนี้ก็มีนะเนี่ยเป็นผู้หญิงครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ เข้ามาที่ Avatar เปลี่ยน Avatar สี่เป็น Avatar หนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะเปลี่ยนเป็น รูปผู้หญิงของ main Avatar แล้วนะครับ นี่ผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเราลองอภาพนี้นะครับ ภาพนี้ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ผู้ชายหน้าผู้ชายคนนี้เป็นคนอื่นนะครับ ลำดับ ในภาพจะมีผู้หญิงกับผู้ชายสองคนครับเขาก็ใช้ ผู้หญิงคนแรกกับผู้ชายคนแรกเราลองเปลี่ยน ผู้ชายคนแรกเนี่ยมาเป็น Avatar ห้านะครับเราก็เลื่อนไปเป็น ไปเป็นลำดับที่สองครับลองไปดูภาพนะครับ เห็นไหมครับ ภาพผู้ชายก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นการ จัดลำดับ Avatar นะครับก็ คลิปที่สามนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นการ reorder ในเมนู Avatar นะครับ อขอบคุณมากครับ